โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะเราเดินมาอันนี้ก็คือที่จอดรถเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เดินขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะคะบันไดนี้ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ชั้นหนึ่งก็จะ วันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดนะคะเราก็ดูป้าย24ดูป้าย นี่ฝั่งนี้ชั้นหนึ่ง วันนี้จะพามานะคะ มาชั้นใต้ดินค่ะ เดี๋ยวชั้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยตามมาเอาวันนี้พามาชั้นใต้ดิน อันนี้ชั้นใต้ดินของเรานะคะเปิดประตูเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเข้ามานะคะ แล้วก็วันนี้ที่นี่ก็จะเป็นห้องประชุม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับรองอันหนึ่งไม่ได้เปิดไฟนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ เห็นพี่เก่งแกเดินลงมา ตรงนี้เนี่ยอลังการงานสร้างเลยค่ะลงมาเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็นี่จะมาเจอที่นั่งพักนะคะ ตรงนี้ค่ะ24เสร็จแล้วเราก็มาเจอตู้กาแฟ ตู้กาแฟตรงนี้นะคะ ก็มีอันนี้ตู้ธัญพืชนะคะสำหรับคนดูแลสุขภาพนะคะความหวานมาจากแก้วหวาน ส่วนอันนี้ตู้กัญชานะคะ ก็ตอนนี้เรามีตู้เอสเปรสโซ่ผสมกัญชานะคะส่วนนี้คือตู้นมก็คือสำหรับเด็กที่โรงเรียนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ตู้กาแฟนะคะเรามีทั้งหมด4แบบนะคะเลือกได้เลยตอนนี้ก็มาเป็นห้องประชุมนะคะ ในนี้ก็จะเป็นห้องประชุม นี่นะคะ ห้องประชุมนี้เราก็จะมีการรองรับคนตอนนี้เราโควิดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ฝ่ายการตลาดนะคะ ห้องฝ่ายการตลาด ก็จะมีอะไรเตรียมพร้อมให้เราเลยนะคะ มีสองห้องนะคะนี่มีสองห้อง อันนี้ห้องหนึ่งอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะคะนี่ห้องสีส้ม อันนี้ห้องสีเขียว ตรงนู้นห้องสีฟ้าโอเค ก็มาที่บริษัทเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารับรองรับทุกท่านเลยนะคะ แต่ตอนนี้โควิดก็ดูออนไลน์นี้ไปก่อน เราจะมีออนไลน์ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ